สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง Long Spoil จะมาสปอยหนังเรื่อง Cocaine Bear หมีคลั่ง เมื่อนักลักลอบขนยาเสพติดบรรทุกโคเคนเต็มเครื่องบิน แต่ปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุกลางป่าความหายนะก็จะเริ่มขึ้น เมื่อเจ้าหมีดำป่ายักษ์น้ำหนักมากกว่า ห้าร้อย ปอนด์บังเอิญไปค้นพบโคเคนจำนวนมหาศาลและเริ่มเสพอย่างไม่รู้ประสีภาษา ก่อนมันจะสร้างสถานการณ์คลั่งกลางป่า เรื่องราวจะเป็นยังไงก็มาฟังผมสปอยได้เลยนะครับ หนังอ้างอิงจากเหตุการณ์จริงหมีดำไม่ใช่สัตว์หวงอาณาเขตน้อยครั้งที่มันจะทำร้ายคนที่บริเวณใกล้เคียง ถ้ามันจู่โจมเหยื่อมีโอกาสรอดสูง หากสู้กลับแทนที่จะยอมจำนนหนังเปิดมาที่แอนดรูนักค้ายาเสพติดรายใหญ่กำลังโยนกระเป๋าหลายใบที่บรรจุโคเคนออกจากเครื่องบินอย่างอารมณ์ดี ขณะที่แอนดรูจะกระโดดล่มลงไปตาม หัวดันไปโขกขอบเครื่องบินสลบกลางอากาศตกลงมาตายทันที คนที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าร่มชูชีพหลักไม่ทำงานคงจะพบของหนักเกินไป ตำรวจตรวจพบโคเคนหนักกว่า เจ็ดสิบ ปอนด์แต่ป๊อบที่เป็นตำรวจมั่นใจว่ามีอีกข้างนอกนั่นมันเอาไปทิ้งที่อื่น ตัดภาพมาที่ป่าสงวนแห่งชาติชัชตาฮูชี รัฐจอร์เจีย มีคู่รักนักเดินทางชื่อว่าโอลาฟและเอลซ่ากำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ที่ริมน้ำคุยกันถึงงานแต่งถ้ามีลูกจะให้ชื่อว่าอะไร ก่อนที่จะเดินไปพิชิตยอดเขาในป่าสงวน บรรยากาศเงียบสงบมองไปทางไหนก็มีแต่ธรรมชาติ เมื่อมาถึงจุดหมายเอลซ่าก็พูดว่าวิวสวยมากขอบคุณรักคุณนะ โอลาฟมองไปรอบๆเห็นหมีก็เลยชี้ให้เอลซ่าดูทำท่าโยกย้ายใส่สะโพกโยกย้ายเอาหลังถูต้นไม้ โอลาฟก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย สักพักก็เห็นหมีเอาหัวโขกต้นไม้ ผมคิดว่ามันคงกำลังจะคลั่งอย่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยมันดูผิดปกติไปเหอะ พอเอลซ่าส่องกล้องดูดันเห็นหมีถูต้นไม้ก็บอกว่าน่ารักดี ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยคริสโตเฟอร์ แต่พอคริสโตเฟอร์มาส่องอีกทีหมีก็มาอยู่ข้างหน้า สวยแล้ว จะทำยังไงดีถ้าสีดำสู้กลับสีน้ำตาลนอนลง แต่ฉันไม่แน่ใจว่ามันสีน้ำตาลและสีดำนะเซเราอยู่ที่แอปทาเลเซียมันสีดำ เราจะสู้มันไม่ว่ามันจะทำอะไรเราจะไม่ยังไม่ได้พูดว่าไม่ต้องวิ่งเลยเอลซ่าวิ่งก่อนแล้ว บอกว่าอย่าวิ่งก่อนไงหยุดก่อนหยุด ทั้งสองวิ่งหนีกันอย่างสุดชีวิตคริสโตเฟอร์ดันมาสะดุดก้อนหินจนล้ม แต่เจ้าหมีดันกระโจนใส่เอลซ่า เอลซ่าร้องขอให้คริสโตเฟอร์ช่วย แต่ไม่ทันแล้วเจ้าหมีลากเธอไปขย้ำที่ต้นไม้ จนชิ้นส่วนขาของเอลซ่ากระเด็นมาตกตรงหน้าของคริสโตเฟอร์ แต่พอเจ้าหมีเห็นผีเสื้อก็บินตามผีเสื้อเฉย ข่าวได้รายงานว่ามีโคเคนหลายล้านดอลลาร์หล่นจากฟากฟ้าเมื่อเช้านี้ บนถนนเทนเนสซีถูกค้นพบจากร่างของชายคนหนึ่ง ซึ่งลงมาตายหลังจากร่มชูชีพไม่กาง ผู้ร้ายที่หล่นลงมาตายพร้อมกับอาวุธครบมือ โคเคนเหล่านี้เป็นของซิดไว้พ่อค้ารายใหญ่จากพิสลีก็มีเส้นสายในโคลัมเบีย ตัดภาพมาที่เซนต์หลุยส์จากรัฐมิสซูรีซิดไว้นัดคุยกับเดวิดเรื่องโคเคนที่หายไปรู้ข่าวแอนดรูหรือยังมีแค่ สามสิบ กิโลที่อยู่บนตัว แล้วรู้ไหมว่าจะเจอที่เหลือที่ไหน ชะตาฮูชีตอนที่เครื่องบินจะตกนักบินจะต้องรู้ว่าทิ้งของอยู่ที่ไหนเราแค่ไปเอาคืนมาฉันอยากให้นายพาเอ็ดดี้ลูกชายของฉันไปด้วยเอ็ดดี้ไว้อะไรจอนนี่เพิ่งตายเขาวางมือละโจนี่คือเหตุผลที่วางมือคือไม่ได้อยู่อีกแล้วยิ่งทำใจได้เร็วก็ยิ่งดีหยุดแก้ตัวแทนมันเลยนะมันไม่ยอมมารับลูกชายตัวเองด้วยซ้ำฉันเบื่อที่จะเลี้ยงหลานตัวเองเต็มทนแล้วตัดภาพมาที่เซตตาฮูซี่รัฐจอร์เจียซารีนางพยาบาลบอกกับดีดี้ลูกสาวว่าคืนนี้แม่จะทำงานเพิ่มหนูก็โอเคแม่จะได้ทำโอทีกับกุมารแพทย์เรใช่ไหมล่ะซึ่งเรเป็นคนที่ซารีออกเดทอยู่ทะลึ่งนะดีดี้เขาชวนเราไปดูวงเขาแสดงที่นัดวิวสุดสัปดาห์นี้แต่เรานัดกันแล้วว่าจะไปวาดภาพที่น้ำตกแม่รู้มันต้องสนุกแน่ถ้าให้เขาไปด้วยเขาเป็นคนดีนะดีดีลูกให้โอกาสเขาหน่อยฉะนั้นเราจะไปวาดภาพสุดสัปดาห์อื่นตัดภาพไปที่เดวิดมาหาเอ็ดดี้ที่กำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่ฟังเนาะซิดเป็นห่วงนายมากนะเอ็ดดี้บอกว่าตอนนี้เขาเศร้ามากตั้งแต่ภรรยาเขาจากไปทางด้านดีดีนัดเฮนรี่มาเจอที่บ้านบ้านของเขาทั้งคู่อยู่แถวแถวอุทยานแห่งชาติวันนี้โดดเรียนเพื่อจะไปวาดรูปน้ำตกในอุทยานดีดี้กับเฮนรี่ไปไม่นานนักแม่ก็กลับมาครูโทรมาบอกว่าลูกสาวโดดเรียนก็เลยโทรไปหาเฮนรี่แม่ของเฮนรี่บอกว่าเฮนรี่อยู่ในห้องน้ำยังไม่ออกมาทุกครั้งที่โทรไปบอกว่าอยู่แต่ในห้องน้ำมันคืออะไรกันครับเนี่ยระหว่างที่คุยโทรศัพท์อยู่นั้นก็เหลือบไปเห็นกระเป๋าเป้ของเฮนรี่ตกอยู่ข้างบ้านในกระเป๋าเป้มีไพ่ป๊อกเด้งเนื้อแห้งและแผนที่จึงคิดว่าดีดี้และเฮนรี่ต้องไปที่น้ำตกแน่ๆป่าสงวนแห่งชาติชัตตาฮูชีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่อุทยานป้าออปเปอร์เชอร์ฉีดน้ำหอมแต่งหน้าทาปากเพื่อรอใครสักคนหลังจากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงคนเปิดประตูเข้ามาเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งแอบหยิบของใส่กระเป๋าแต่จ่ายเงินแค่ชิ้นเดียวเอ๊ะกลิ่นน้ำหอมหรือเปล่ามันไม่ใช่เรื่องของนายแม่กลิ่นหอมมากเลยก็แน่นะสิมันมาจากยุโรปใช่เดี๋ยวจะมีคนมาหาฉันกลิ่นมันฉุนไปไหมไม่หรอกครับกลิ่นดูแพงมาก <laughs> เธอพูดถูกใจเอาอมยิ้มไหมระหว่างนั้นก็มีรถคันหนึ่งขับเข้ามาเธอมัวแต่หันไปมองดูรถชายวัยรุ่นก็หยิบของใส่กระเป๋าอีกปีเตอร์นักตรวจสอบสัตว์ป่าถือป้ายแซนดี้รูปหมีเข้ามาเขาได้กลิ่นบุหรี่จึงถามว่าใครสูบเขาสูบรู้ไหมบุหรี่ฆ่าคนได้สัตว์ป่าด้วยไฟป่าเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของสัตว์ป่าแล้วทั้งสองคนก็พูดกันเสียงดังสถานการณ์กำลังจะตึงเครียดจึงไล่วัยรุ่นออกไปข้างนอกแล้วดีดี้กับเฮนรี่มาถึงอุทยานเฮนรี่อยู่ที่หลังต้นไม้สลักสัญลักษณ์บางอย่างแล้วดีดี้ก็เห็นห่อโคเคนอยู่ในพุ่มไม้ นี่เฮนรี่ดูนี่สิมันเป็นยาเสพติดมันต้องเป็นโคเคนแน่ถือว่าราคามันเท่าไหร่เราเอาไปขายกันดีไหมดูนั่นสิยังมีอีกห่อนี้เหมือนมีตัวอะไรมากินแล้วระหว่างที่พวกเขาคุยกันก็มีอะไรบางอย่างวิ่งอยู่ข้างหลังพอหันกลับไปก็เห็นหมีสีดำยืนอยู่ตรงหน้าเฮนรี่ก็พูดว่าหมีเสพโคเคนห้ามขยับแต่พอหมีจามโคเคนใส่หน้าพวกเขาก็วิ่งหนีทันทีส่วนเจ้าหมีก็วิ่งไล่ ทางด้านสารีก็มาตามหาลูกที่อุทยานลูกของฉันไม่ได้หนีออกจากบ้านแค่มาวาดภาพช่วยชี้ทางไปบัตรเมลเทนให้หน่อยได้ไหมก็ที่นี่แหละคือบัตรเมลเทนเรากำลังจะไปที่นั่นเลยขอไปด้วยได้ไหมคะปีเตอร์การสำรวจสัตว์ป่ามันสำคัญมากฉันไม่อยากให้คุณเสียสมาธิเพราะผู้หญิงที่ลำบากฉันจะไม่เป็นตัวถ่วงแล้วเอ็ดดี้กับเดวิดก็ขับรถมาถึงเขตป่าสงวนแล้วเดวิดก็ขอตัวลงไปฉี่ทำไมเจ้าหน้าที่ต้องพกปืนด้วยเราเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความสงบหมายความว่ายิงคนได้ป่าไม้มันอันตรายไวโจก็อันตรายเหมือนกันนะพวกวัยรุ่นพวกเกเรมันทำร้ายคนเดินป่าพวกมันใช้มีดฟันเหยื่อเรียกพวกมันว่าแก๊งดูแชมป์ส่วนคุณก็ต้องระวังด้วยมันมาจากไหนก็ไม่รู้จู่ๆก็โผล่มาขณะที่เดวิดจะออกจากห้องน้ำก็มีแก๊งดูแชมป์มายืมความประตูเอาไว้เอาของมีค่ามาและแล้วเดวิดก็จัดการพวกนั้นจนหมดแต่เดวิดก็ถูกมีดแทงข้างหลังเอ็ดดี้ก็มาตามเดวิดที่เขาหายไปนานบอกฉันทีว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้มันทำร้ายฉันตายหรือยังคนที่แทงฉันอาจจะตายนี่ยังเด็กอยู่เลยเอ็ดดี้ค้นตัวเด็กก็ไปเจอโคเคนอยู่ห่อหนึ่งพวกเขาจึงปลุกเด็กขึ้นมาแล้วถามว่าเจออันนี้ที่ไหนบนภูเขาแล้วที่เหลืออยู่ไหนซ่อนอยู่ใต้ศาลาพักผ่อนสิ่งก่อสร้างเป็นกระโจมแล้วเดวิดก็บอกเด็กให้พาไปที่ซ่อนพอมาถึงสามแยกพวกเขาก็เดินไปทางซ้ายสารีและเจ้าหน้าที่ก็มาถึงบริเวณที่เด็กกินอาหารกลางวันดูนี่สิทำไมทิ้งเรี่ยราดอย่างนี้เดี๋ยวมีสัตว์เผลอกินแน่ดีดีเฮนรี่ลูกอยู่ไหนคุณนายแม็กซารี่ตรงนี้ บนนี้พวกเขาเดินตามเสียงมาก็พบเฮนรี่อยู่บนต้นไม้เฮนรี่เธอขึ้นไปทำอะไรอยู่บนต้นไม้อย่าโมโหหนูนะเราโดดเรียนมามันมีหมีตัวหนึ่งนิสัยแย่มากมันทำร้ายหนูกับดีดี้เฮนรี่แล้วดีดี้อยู่ไหนปีศาจจับเธอไปทันใดนั้นเสียงคำรามก็ดังขึ้นและปีเตอร์ก็ถูกอะไรบางอย่างลากเข้าไปในพุ่มไม้แต่ปีเตอร์ก็หลุดออกมาได้พา officer สติแตกยิงปืนมั่วซั่วนี่ยิงปืนใส่ผมทำไมเนี่ยหมอบลงไปซะมันอยู่หลังคุณฉันเห็นพอปีเตอร์คลานออกมาหน้าก็ไปโดนมันคือแป้ง หมีมันอยู่ข้างหลังคุณป้าขย่ำคุณป้าอย่างบ้าคลั่งคุณป้าโดนเหวี่ยงก็เลยยิงปืนไปมั่วซั่วไอ้สารเลวฉันจะไปฆ่ามันแต่ฉันจะต้องตามคนมาช่วยปีเตอร์รีบออกมาจากพุ่มไม้และปีนขึ้นต้นไม้ใหญ่ ซึ่งอยู่คนละต้นกับเฮนรี่ มันผิดปกติจริงๆ ทำไมมันโหดแบบนี้ เธอป้อนโคเคนให้มันเหรอ คุณปลอดภัยมันปีนไม่ได้ แต่มันปีนเป็นสิ งั้นคุณขึ้นมาทำไมล่ะ ซารี่แอบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ต้นที่แฮร์รี่ขึ้น เธอมองไปรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นเจ้าหมีไม่รู้มันหายไปไหน เธอจึงโล่งใจขึ้น และแล้วเจ้าหมีก็มาอีกฝั่งของต้นไม้ มันพยายามปีนขึ้นต้นไม้เพื่อจับเฮนรี่ เฮนรี่ก็พยายามปีนหนีขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วปีนไปเหยียบกิ่งไม้หักเกือบร่วงหมีก็เลยจะปีนไปถึงเฮนรี่แต่ปีเตอร์เรอออกมา เจ้าหมีก็ได้กินโคเคนจากปีเตอร์ ก็เลยปีนลงจากต้นไม้ไปขึ้นต้นไม้ที่ปีเตอร์อยู่แทน เจ้าหมีก็เลยขย้ำปีเตอร์ ซารี่เห็นเป็นโอกาสดีก็เลยบอกให้เฮนรี่ปีนลงมา โดดลงมาเร็วไปกัน แล้วร่างของปีเตอร์ก็หล่นลงมาหมีก็กระโดดลงมาตาม มันเลียแข้งขาปีเตอร์เพื่อกินโคเคน ผู้ชายคนนั้นเชี่ยวชาญเรื่องหมีแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นหมีโคเคน เดี๋ยว เธอว่าอะไรนะ เราเจอโคเคนอยู่ในป่าพอหมีกินเข้าไปมันก็เลยคลั่ง เฮนรี่ตอนหมีเอาดีดีไปเธอยังอยู่ไหม มันวิ่งไล่เธอไปทางนู้นแน่ เราต้องไปแล้วไปกันทางด้านป้าออปเปอร์เซอร์ก็หนีเข้ามาในสำนักงานพอมาเจอแก๊งดูแชมป์ที่ฟื้นขึ้นมาสองคนป้าก็คิดว่าโดนหมีเล่นงานก็เลยถามว่าเรียกรถพยาบาลหรือยัง โทรเรียบร้อยแล้ว เด็กพวกนี้ก็คือคนกวาดเงินในเคาน์เตอร์จนหมด และพยายามไม่ให้ป้าออปเปอร์เชอร์เห็น ขณะที่ป้าบรรจุกระสุนปืนป้าก็มองเห็นเงินที่หายและก็มีดเธอจึงรู้ว่าเด็กพวกนี้ก็คือแก๊งดูแชมป์ป้าก็เลยโกรธยกปืนขึ้นมา พอดีได้ยินเสียงหมีอยู่หน้าประตูก็เลยบอกให้เด็กเปิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะยิงจริงเหรอ ฉันยิงมันแน่มันกัดก้นฉัน พอเปิดประตูออกมาก็เห็นหมีนั่งอยู่ ป้าหลับตายิงปืนมั่วซั่วก็เลยไปโดนหัวเด็กคนนั้นหมีรู้ว่าป้ามีอาวุธก็เลยกระโดดป้าหนี ป้าขอโทษเด็กอีกคนว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะจัดการเขา แล้วรีบบอกเด็กให้ปิดประตูเดี๋ยวหมีเข้ามา สักพักก็ได้ยินเสียงหมีเดินบนหลังคา ป้าก็บอกว่าฉันทำเอง ฉันทำเอง เด็กกลัวมากก็เลยเดินถอยไปติดประตู แล้วเจ้าหมีก็ใช้อุ้งมือตะปบไปที่หน้า ซารี่และเฮนรี่ตามหาดีดี แน่ใจเลยว่าทางนี้ค่อนข้างครับ ซารี่มองเห็นสีในก้อนหินก็ดีใจ ดีดียังไม่ตายเธอทำสัญลักษณ์เอาไว้ เธอฉลาดมาก เธอทิ้งร่องรอยเอาไว้ คุณนายมักซารี่ คุณเคยเสพโคเคนไหมทำไมถึงถาม สงสัยว่ามีผลข้างเคียงระยะยาวไหม ผมถามเผื่อหมีนะยาเสพติดโดยเฉพาะโคเคนมันเป็นสิ่งที่แย่มากๆ เวลาต่อมารถพยาบาลมาถึงที่ทำการอุทยานแล้ว พอดันประตูเข้ามาก็เห็นป้าโอเปเชอร์ถูกหมีขย้ำจนหมดสภาพ แล้วบุรุษพยาบาลอีกคนก็เดินสำรวจไปรอบๆ แล้วก็เห็นหมีสีดำเดินออกมาจากมุมมืด เขาถอยออกมาและปิดประตูอย่างช้าๆ แต่เจ้าหมีก็พุ่งกระแทกประตูจนหลุดมาทับร่างจนเขาขยับไม่ได้ โชคดีที่หมีเห็นกระเป๋าพยาบาลนึกว่ามีโคเคนอยู่ในนั้นมันจึงเข้าไปขย้ำใส่กระเป๋าทอมบุรุษพยาบาลก็เลยหนีออกมาได้เจ้าหมีไหวตัวทันก็เลยวิ่งตามรถป้าเอฟเพอร์โชยิงปืนใส่หมีแต่ก็ไม่โดนสักนัดทำไมหมีมันวิ่งไล่เราทอมปิดประตูบ้านนั่นซะหมีมันวิ่งเข้ามาใกล้ซวยแล้วเจ้าหมีเร่ง speed แล้วก็กระโจนใส่รถมันเหวี่ยงป้าออปเปอร์โชหน้าถลายไปกับถนนเบสหยุดรถทันทีทำให้ทอมถลายไปข้างหน้าเจ้าหมีก็เดินมาช้าๆขยำทอมจนเละเบสขับรถไม่ทันได้ดูทางก็เลยชนกับต้นไม้ร่างของเธอก็เลยพุ่งออกมานอกรถบ๊อบที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาถึงอุทยานเขาก็เดินหาโคเคนแล้วก็มาหยุดที่ศาลาพอแงนหน้าขึ้นไปข้างบนก็เห็นกระเป๋าบางอย่างอยู่ที่ช่องระบายอากาศบ๊อบหาวิธีที่จะหยิบมันเพราะมันสูงเกินไปต่อมาไม่นานเดวิดเอ็ดดี้และสเปซมาถึงศาลาก็พบว่ากระเป๋าที่แอบซ่อนไว้มันหายไปแล้วมันจึงทำให้เดวิดโกรธมากทันใดนั้นป๊อบก็โผล่ออกมาวางปืนลงซะแล้วถอยออกห่างจากเด็กวัยรุ่นทิ้งอาวุธซะแล้วถอยหลังออกไปห้าถึงสิบเก้าเอาละฟังนะใจเย็นๆก่อนฉันไม่ได้พูดเล่นนะทำตามเถอะลุงไม่อยากยิงหรอกหุบปากฉันจะลงไปข้างล่างแต่พอจะกระโดดลงก็กลัวความสูงจึงหาทางลงไม่ได้เดวิดฉวยโอกาสวิ่งไปหยิบปืนแต่บล็อกเร็วกว่ายิงไปที่มือจนนิ้วของเดวิดขาดไปสองนิ้วเดวิดเสี่ยงไปหยิบปืนอีกครั้งและวิ่งเข้าไปในศาลาที่บ๊อบมองไม่เห็นเอ็ดดี้เอ็ดดี้หยิบนิ้วให้ฉันได้ไหมผมขอหยิบนิ้วให้เขาได้ไหมโอเคหยิบมาหยิบมานายหยิบได้แล้วนายกลับไปนอนคว่ำซะซารี่และเฮนรี่เดินตามทางที่ดีดี้ทำสัญลักษณ์ไปเรื่อยๆพอถึงแม่น้ำก็เห็นเสื้อกันหนาวของดีดี้ทิ้งไว้อีกฝั่งพวกเขาทั้งสองจึงข้ามแม่น้ำไปเรามาถูกทางแล้วฉันรู้สึกได้ดีดี้มาแอบซ่อนตัวอยู่ในถ้ำดีดี้ได้รับบาดเจ็บที่ขาแม่คะตัดภาพมาที่ศาลาบ๊อบก็ยังลงไม่ได้เอ็ดดี้ก็ถามว่าจะให้เรานอนอีกนานแค่ไหนล่ะจนกว่าคนที่อยู่ในศาลาจะโยนอาวุธเข้าไปในป่าคงจะได้นั่งอยู่ที่นี่ทั้งชาติพวกแกทุกคนจะถูกจับโทษยาเสพติดร้ายแรงเตรียมใจเผื่อเอาไว้ สิบถึงสิบห้า ปีได้เลยระหว่างที่สนทนากันอยู่นั้นเดวิดก็มองเห็นหมีสีดำเดินเข้ามาห้ามใครขยับเด็ดขาดหมีมาเฮ้ยอย่าเลยฉันไม่หูเบาเชื่อหรอกพวกแกอยู่นิ่งๆแกล้งตายไว้ตอนนี้หมีกำลังเดินตามหาโคเคนแล้วเดินตรงมาที่เอ็ดดี้กับสปีดเจ้าหมีเดินมาดมที่เอ็ดดี้แล้วก็ทับที่ตัวเขา เจ้าหมีนอนหลับไปดื้อๆแต่ก็ไม่มีใครกล้าทำอะไรซารี่และเฮนรี่เดินมาเรื่อยๆก็มาเจอโอราฟคนที่เป็นคู่รักตอนต้นเรื่องเขายังไม่ตายแต่รู้สึกยังหวาดกลัวและยังอาลัยอาวรณ์เอลซ่าอยู่หมีปีศาจฉันตามหาลูกสาวเธอโดนหมีปีศาจทำร้ายคุณเห็นเธอไหมเห็นสิเธอมีชีวิตอยู่ไหมมีสิช่วยชี้หน่อยสิว่าเธอไปทางไหนพาฉันตามหาได้ไหมเฮ้เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวผมพาไปแล้วเดวิดก็ขอพักรบและขอยกหมีออกจากตัวเอ็ดดี้ ระหว่างที่ก้มๆอยู่นั้นโคเคนก็หล่นออกมาจากกระเป๋าเมื่อหมีได้กลิ่นมันจึงตื่นขึ้นขมีใช้ขาเขี่ยโคเคนแล้วก็เขมือบเข้าไปแล้วมันเกือกกลิ้งไปมาฟินจนออกนอกหน้ามันคำรามเสียงดังรั่นแล้วก็เดินไปหาเอ็ดดี้ก็รัดฟัดเหวี่ยงดูมันจะเมาโคเคนต้องหาทางช่วยเอ็ดดี้ไม่งั้นแย่แน่ทันใดนั้นป๊อปก็แกะถุงและโปรยโคเคนใส่ตัวหมีดูเหมือนมันจะถูกใจสิ่งนี้มากฟินจนตาเยิ้มแล้วป๊อปก็โยนอีกถุงเข้าไปในป่าหมีจึงวิ่งเข้าไปในป่าหายไปแล้วไปหนีไปแต่เดวิดไม่ยอมไปมาเร็วกระเป๋านั่นสิบสี่ล้านเลยเนาะเรารักษาคำพูดเสมอไม่เห็นหรือว่าฉันช่วยแกอยู่ไปแต่ฉันต้องได้กระเป๋าระหว่างที่เดวิดกับป๊อปเล็งปืนใส่กันอยู่นั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นหนึ่งนัดปรากฏว่าป๊อปล้มลงเพราะเขาโดนยิงเดวิดก็ไม่ได้ยิงคนที่ยิงก็คือซิดที่เขาสะกดรอยตามมาแล้วโคเคนก็หล่นจากหลังคาหมีก็เลยวิ่งกลับมาพวกเดวิดวิ่งหนีหมีมาเจอซิดและบอกว่าหมีกินโคเคนของเราเกือบหมดแล้วหมีบ้าเล่นโคเคนของเราหมดแล้วพ่อส่วนที่เหลืออยู่ที่ตำรวจที่พ่อยิงเมื่อกี้แล้วพวกซิดก็เดินกลับมาที่ศาลาเจอแต่ป๊อปแต่ไม่เจอกระเป๋ากระเป๋าอยู่ไหนฉันยกให้หมีไปแล้วใช่มันชอบโคเคนอีกไม่นานนักสืบวีว่าก็เดินเข้ามาวีว่า <laughs> ฉันรู้ว่าพึ่งพาคุณได้แกเสร็จฉันแน่แต่ว่าวีว่าก็เป็นพวกเดียวกับซีดขอโทษนะบ๊อบกรมตำรวจอุตส่าห์ไว้ใจคุณสหรัฐอุตส่าห์ไว้ใจคุณผมอุตส่าห์ไว้ใจให้ดูโรเซตใครคือโรเซตมาในรถของฉันพอพอพอได้แล้วบอกมานะว่าหมีไปทางไหนมันตรงไปทางเหนือเราจะไปไปกันเจ้าหมีลากกระเป๋ากลับมาเพื่อจะไปที่ถ้ำของมันโอราฟนำซารี่และเอ็ดดี้ไปที่ถ้ำของหมีซารี่ยืมไฟฉายของเอ็ดดี้เข้าไปในถ้ำพอเดินเข้าไปข้างในก็เห็นหมีน้อยสองตัวกำลังเมาโคเคนแล้วดีดี้ที่แอบอยู่ในถ้ำก็โผล่ออกมาพระเจ้าแม่เจอเสื้อกันหนาวลูกฉลาดมากที่ทิ้งเบาะแสเอาไว้ทันใดนั้นก็ได้ยินเจ้าหมีคลั่งเข้ามาในถ้ำพวกเขาก็เลยหาทางออกข้างหลังถ้ำพอเดินออกมาก็เห็นน้ำตกที่เด็กๆตามหาแต่ทางเดินเป็นหน้าผาต้องเดินอย่างระมัดระวังไม่นานนักพวกซิดก็เดินเข้ามาในถ้ำซิดจะเข้าไปเลยคุณก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเข้ามาเถอะเมื่อเข้ามาในถ้ำซิดก็สั่งให้เอ็ดดี้เก็บโคเคนส่วนที่เหลือได้สิ่งที่ต้องการหรือยังไปกันเถอะของนอกยังมีอีกเยอะเราต้องหาไปเรื่อยๆเข้าใจไหมซิดเดินมาเจอน้ำตกที่ซารี่และเด็กๆอยู่นี่มันอะไรคุณเป็นใครฉันฉันเป็นแม่ซิดมีเด็กอยู่เราไปกันเถอะไม่ฉันจะไม่เดินหนีโคเคนนั่นใครสักคนไปเอาลงมาไม่งั้นจะมีคนตายแล้วชีตก็หันปืนไปทางฝั่งเด็กเราจะกลับบ้านเราจะไม่บอกใครทั้งนั้นห้ามใครไปไหนทั้งนั้นเจ้าลูกหมีได้กลิ่นโคเคนก็วิ่งเข้ามาหาชีตชีตก็เลยถีบลูกหมีเจ้าหมีสองตัวร้องเรียกหาแม่ของมันแล้วแม่หมีก็กำลังจะลงมาหาลูกของมันเพื่อปกป้องลูกๆสาลีและก็เด็กๆก็เลยโดดน้ำลงไปข้างล่างแม่หมีโดดลงมาใกล้เรื่อยๆแล้วซิดก็หยิบปืนที่วางไว้ขึ้นมาตอนนี้เจ้าหมีกระโดดลงมาถึงหน้าผาแล้ว ซิดยิงมั่วไปหลายนัดแต่มีนัดหนึ่งโดนเดวิดเจ้าหมีก็ถูกยิงจนร่วงไปค้างที่หน้าผาอีกชั้นหนึ่งจนทำให้มันสลบไปในขณะที่ซิดพยายามเก็บกระเป๋าโคเคนแล้วห่อโคเคนก็หล่นออกมาจากกระเป๋าแล้วลงมากระแทกหินแตกกระจายจนฟุ้งเมื่อเจ้าหมีได้กลิ่นก็เลยฟื้นกลับมาคลุ้มคลั่งมันปีนขึ้นมากัดขย้ำชีสจ้วงซิดจนไส้ไหลแล้วก็ถีบลงไปแต่ลูกหมีทั้งสองก็ดึงกระเป๋าโคเคนขึ้นมาส่วนซารี่ดีดี้เฮนดี้เดวิดและเอ็ดดี้ก็รอดชีวิตมาได้และซารี่กับดีดี้สองแม่ลูกก็เข้าใจกันบีบ้านำโรเซตไปให้เดวิดดูแลต่อทางการไม่พบโคเคนที่แอนดรูทอร์ตันทิ้งสักใบเท่าที่ทุกคนรู้มันอยู่ในป่าจนถึงทุกวันนี้และแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ